ความพยายามของมนุษย์นะครับที่จะค้นหาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดาวดวงอื่นนะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความพยายามนี้อาจจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่คิด สิ่งมีชีวิตที่เราเจอ อาจจะเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้3ช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับหลายคนคงตั้งคำถามขึ้นมาคำถามแรกทันทีนะครับว่าเอ๊ะจุลินทรีย์เนี่ยสามารถอยู่รอด บนดวงจันทร์ได้ด้วยเหรอครับ นะครับนี่คือสิ่งที่ เขาพูดคุยกันในงานประชุม Lunar and Planetary Science Conference ครั้งที่ 56 นะฮะมีทีมนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาและแคนาดา นะครับ ได้เริ่มทำงานสำรวจนะครับความเป็นไปได้ในการอยู่รอดระยะยาว ของจุลินทรีย์ ที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์นะฮะอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตใดนะครับที่อาศัยอยู่ในอวกาศได้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว ร้อนก็ทะลุ100 องศาแม้แต่ของเหลวยังอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งมีชีวิตที่เป็นคาร์บอนเบสนะครับมีของเหลวอยู่ในร่างกายเล็กน้อยเนี่ยก็จะถูก ระเหิดไปทันทีด้วยอุณหภูมิที่สูงมากๆเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่าน และเมื่อแสงอาทิตย์ไม่ส่องผ่านก็จะกลายเป็นน้ำแข็งติดลบระดับ120 กว่าๆองศาทันทีแต่การติดลบเป็นน้ำแข็ง อาจจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเพียงพอต่อสิ่งมีชีวิตบางชนิดเช่นพวกแบคทีเรียจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็กๆนะครับพออยู่ได้ แล้วบนดวงจันทร์มันจะอยู่ได้อย่างไรนะครับ เราทราบกันดีครับว่าบนดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าเป็นบริเวณที่มีเงาถาวร หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกตัวย่อว่า PSR ย่อมาจาก Permanently Shadow Region มันคือบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับขั้วใต้ ของดวงจันทร์นะครับ คือดวงจันทร์เนี่ยเขาจะมีแกน เอียงคล้ายๆกับโลกแต่เขาเอียงน้อยกว่ามาก เอียงเพียงแค่ 1.5 องศาเท่านั้นเอง บวกกับหลุมอุกกาบาตที่อยู่บริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์เนี่ยนะฮะเวลาดวงจันทร์หมุนโคจรรอบตัวเองหนึ่งรอบเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีด้านที่โดนแสงแดด แล้วก็มีด้านที่ไม่โดนแสงแดดใช่ไหมครับแต่หลุมอุกกาบาตที่อยู่ตรงขั้วใต้เนี่ยนะฮะ มุมและความลึกของหลุมเนี่ยนะฮะ กับองศาการเอียง ของดวงจันทร์ที่ 1.5 องศา มันจะทำให้มีเงาทอดอยู่ในหลุมนั้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้บริเวณพื้นที่ในหลุมเนี่ยมีพื้นที่หนึ่ง ที่ไม่เคยโดนแสงอาทิตย์เลย ก็จะมีอุณหภูมิที่คงที่นะครับคือติดลบอย่างสม่ำเสมอ แล้วสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บนโลกเราทราบก็คือบนนั้นเนี่ยในหลุมนั้นเนี่ยจะมีน้ำแข็ง ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ การมีน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันต้องไม่ใช่มีแค่แต่น้ำแข็งมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆซึ่งอาศัยอยู่และรอดชีวิตอยู่ได้บนนั้น เป็นเวลาหลายพันล้านปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่วิวัฒนาการได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันจำกัดมากๆนะครับต่อให้จุลินทรีย์เหล่านั้นเติบโตขึ้นมาขยายพันธุ์ออกมาแต่ถ้ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งเล็ดลอดมาโดนแสงแดด มันก็เดดสมอลเล่ทันทีนะครับมันก็ไม่รอดแน่นอนการศึกษาครั้งนี้นะครับจึงทำให้ ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาครับดร.จอห์น มัวร์นะครับรองศาสตราจารย์ในศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ จากมหาวิทยาลัยยอร์กนะครับ เขียนเรื่องที่ว่าการค้นพบถ้าหากเราสามารถค้นพบจุลินทรีย์บนดวงจันทร์ได้ นี่อาจจะเป็นการค้นพบสิ่งมีชีวิตครั้งแรกบนดาวดวงอื่น ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะฮะทำอันตรายเราไม่ได้ไม่ใช่เอเลี่ยนไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้สิ่งมีชีวิตที่มีอายุ ยาวนานถึงหลายพันล้านปีแล้วอยู่รอดมาได้ มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเก่าแก่มากๆซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆต่อการศึกษานะครับแต่ ในโครงการอาร์ทิมิสนะครับที่จะมีนักบินอวกาศไปลงแล้วก็จะไป ทำการสำรวจอยู่ภายใต้หลุมอุกกาบาตเหล่านั้นที่ขั้วใต้สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะต้อง พิจารณาให้ดีก็คือ เราจะต้องรู้ก่อนว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำแข็งเหล่านั้นเนี่ย จะมีผลอย่างไรต่อตัวมนุษย์หรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดเราเอาน้ำแข็งนั้นมานะฮะมาทำการละลายเป็นของเหลวของเหลวที่ได้จะมีการปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหนและจะมีผลอย่างไรต่อร่างกายของเรานะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับกำลังทำการ พยายามที่จะวิเคราะห์แต่อันดับแรกเราต้องได้น้ำแข็งจาก หลุมอุกกาบาตนี้มาก่อนนะฮะโดยรักษาสภาพให้ดีที่สุดแล้วก็กลับมายังโลกเพื่อที่จะมาทำการตรวจสอบและวิจัยหลุมอุกกาบาต2แห่งที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายของการวิจัยครั้งนี้นั่นก็คือหลุมอุกกาบาตที่ชื่อว่าแชคเคิลตัน และฟอสตินี ซึ่งแชคเกิลตันนี่แหละเป็นพิกัดหมุดหมายของโครงการ Artemis ที่จะไปลงในนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการศึกษาว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันอยู่รอดได้อย่างไร แล้วมันก็มีผลอย่างไรต่อมนุษย์ ในขณะเดียวกันมีการศึกษาในมุมย้อนกลับด้วยนะครับ คือการ reverse กลับไปด้วย เพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ ร่างกายของเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะฮะภายในตับไตไส้พุงเราเนี่ยนะฮะโอ้โหมีทั้งจุลินทรีย์ มีทั้งแบคทีเรีย มีทั้งสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเยอะแยะมากมาย ที่เป็นนกลไกในการทำงานในร่างกายเราอยู่ ถ้าหากเราไปอยู่บนดวงจันทร์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจจะเล็ดลอดลงไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เก่าแก่ที่ไม่โดนแสงนะครับ อาจจะเล็ดลอดลงไป แล้วมันจะไปอยู่อาศัยในนั้นได้ไหม มันจะไปก่อตัว มันจะไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หรือจะไปสร้างการ วิวัฒนาการใหม่ๆ บนดวงจันทร์หรือเปล่า สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เหล่านักวิจัยก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเราตั้งเป้าว่าเราจะไปอยู่บนดวงจันทร์แบบระยะยาว แน่นอนครับ เราต้องกิน ต้อง ขับถ่าย เราต้องมีการ ผัดผิวเซลล์ผิวอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยเราต้องออกมา เราต้องปล่อยของเสียออกมา ซึ่งในนั้นอาจจะมีจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ อยู่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อระบบนิเวศที่มันมีอยู่ดั้งเดิมแล้วเป็นพันล้านปีของบนดวงจันทร์ แล้วมันจะมีผลอะไรอีกไหม เรายังไม่รู้นะครับว่าจะดีหรือจะร้าย นะฮะสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์หรือยังไม่มีประโยชน์ แต่มันเป็นประเด็นที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับผมเองก็ลืมคิดไปนะว่าพอมันมีน้ำแข็งข้างในนะมันก็วิวัฒน์ได้นะ มันก็สามารถก่อตัวเป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิตได้ ในที่สุดเราอาจจะเจอเอเลี่ยนตัวแรกที่เราเจอในระบบดาวต่างๆนะครับ อยู่ใกล้ๆจากโลกเรานี้เองแค่ 380,000 กิโลเมตร อยู่ในหลุมอุกกาบาตที่ไม่เคยโดนแสงอาทิตย์เลย บนดวงจันทร์ มันคือจุลินทรีย์อะไรจะเก่าแก่แค่ไหน และจะนำพาความรู้ของเรามามากแค่ไหน ต้องรอดูกันต่อไปครับ เรื่องเล่าอวกาศ